วันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวจากครัวคุณหลีฮะ ในนี้ก็จะเป็น พริกแกงเผ็ด มีส่วนผสมคือพริกแห้ง แช่น้ำแล้วก็ไปปั่นรวมกับตะไคร้ข่า ผิวมะกรูดเอามาผัดแล้วก็มะเขือส่วนหนึ่งลงไปผัดแล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าเอามาผัด ที่กำลังใส่อยู่นี่คือเต้าหู้ ขนมจีนน้ำเงี้ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างก็คือ ดอกงิ้วเนาะ
โอ้ยเยอะจริง
อันนี้เราก็จะเคี่ยวสักพักหนึ่ง วันนี้เราให้คุณหลีเป็นคนลงมือ พอหลังจากเดือดก็ใส่ผงจะใส่ผงปรุงรสใส่เกลือใส่น้ำตาล ชิมก็จะมีรส เค็มมีเปรี้ยวของมะนาวเอ้ยมะเขือไม่ใช่มะนาว <laughs> โอเค
ขอเปิดน้ำ
สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับขนมจีนน้ำเงี้ยวก็คือ ถั่วเน่าเอาไปย่าง เอาไปโขลกให้หอมมาใส่แล้วก็ขาด ดอกงิ้ว ก็ขอบคุณ เพื่อนน้องเรียวที่อยู่กลุ่มปลูกผักกินเองส่งมาให้ ได้ทำแล้วนะครับวันนี้แต่น้องเรียว พอดีน้องเรียวติดงาน <laughs> วันนี้เราก็ส่งคุณหลีมาทำเอง
โอ้ยต้องเตรียมอันนั้นแล้วนะเนี่ย
นี่
ปั่นพริกแกงไว้บ้าง <laughs> หมดพอดีเลย
ข้าน่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อแสดงความยินดี